เจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้ตัวอาตมาภาพพระพรณรงค์ ภัททธัมโมราชุรัตน์ วันนี้จะมาปาฐกถาธรรมในเรื่องของอิทธิบาทสี่ที่พระองค์ทรงตรัสสั่งสอนไว้ อิทธิบาทสี่ประกอบไปด้วยฉันทะ ฉันทะคือความรักอาตมามีความรักใคร่ในการที่อาตมาชอบสวดมนต์ หนึ่งอาตมาสวดมนต์สวดมนต์เจริญภาวนา จนกระทั่งวันหนึ่งอาตมา ได้รู้ถึงคุณค่าของการสวดมนต์ในการสวดมนต์ของอาตมานั้น อาตมาก็สวดตาม โบราณอาจารย์ที่ท่านสั่งสอนกันไว้ ในการรักษาคน อาตมาก็จะสวดบทเจริญพุทธมนต์และอาการวัตตาอาการวัตตาสูตร จนกระทั่งวันหนึ่งอาตมาได้ไปสวดมนต์ก็ถึงรู้ว่ามีอะไรดีในการเรื่องสวดมนต์มาตั้งแต่อาตมาบวชเป็นพระมาอาตมาชอบสวดมนต์มาตลอดเวลา วิริยะคือความอุตสาหะในการที่อาตมาได้มาเรื่องในการสวดมนต์อาตมาเพียรในการสวดพระปฏิโมกข์ เพราะพระปฏิโมกข์คือศีล227 ข้อที่อาตมาเพียรจะสวดเพื่อบอกศีลให้พระภิกษุทั้งหลายที่บวชเป็นสมณเพศให้รู้ว่าศีลมีอะไรมั่ง 3 คือจิตตะคือความฝักใฝ่ในการสวดมนต์ในการที่อาตมาได้มาสวดมนต์นะมีอะไรในทางที่ฝักใฝ่ในทางที่ดีอาตมาเคยสวดหนึ่งพอสวดไปแล้วเนี่ยรู้สึกในตัวเองจะมีหนึ่งไม่สบายเกิดขึ้นอาตมาก็ฝักใฝ่จนอาตมาสวดและตัวเองดีขึ้น อุตสาหะจิตตวิริยะวิริยะก็คือความฝักใฝ่ความวิริยะก็คือความตริตองแล้วว่าอาตมาสวดมนต์แล้วจะมีผลคุณประโยชน์ดีดังใดกับพุทธศาสนิกชนทั่วไปหรือพระภิกษุสามเณรทั่วไป ตัวอาตมาภาพก่อนที่อาตมาจะมาบวชนั้นอาตมาเกิดอุบัติเหตุได้ผ่าตัดสมองและก็ตาบอดหนึ่งข้าง อาตมาตั้งใจสวดเพื่อเพียรจะบอกให้พระภิกษุ รู้ไว้ว่าอย่างหนึ่งในการสวดมนต์ถ้ามีจิต วิริยะจิตตวิมังสาฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาแล้วนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุรุ่นต่อต่อมาอีก เพราะว่าพระ ขนาดอาตมาภาพนั้น ได้ผ่าตัดสมองและตาบอดหนึ่งข้างก็ยังสวดได้และพระรุ่นต่อมาก็คงจะสวดได้ดีกว่าอาตมาอีก ขอเป็นกำลังใจให้พระภิกษุทุกท่านทุกรูปทุกนาม อาตมา บวชตั้งแต่พุทธศักราช 2556 2550 พระอุปัชฌาย์ของอาตมาคือพระราชพิพัฒน์โกศล เป็นผู้อุปัชฌาย์ให้ตัวอาตมานั้น ตอนนี้พระราชพิพัฒน์ โกศลนั้น ได้มีโยมมาถวายที่ให้สร้างโรงพยาบาล 84 ปี 84 พรรษามหาราช อยู่ที่ คลองสามวา เขตคลองสามวา จังหวัด กรุงเทพนั้น เพื่อรองรับ พุทธศาสนิกชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย อาตมา จึงกล่าวบอกนิดนึงว่าถ้าผู้ใดที่สนใจในการทำทานบารมีในเรื่องนี้ เพราะทานบารมีจะเกิดได้นั้น เป็นโภคทรัพย์ก็คือการทำทานบารมี ถ้าเป็นบริวารทรัพย์ก็คือการบอกต่อให้พุทธศาสนิกชน คือรู้จักก็บอกต่อกันไปก็เป็นการทำทานบารมีได้อีกเรื่องหนึ่ง อาตมามีความภูมิใจ ถ้าพุทธศาสนิกชนท่านใด ต้องการหนึ่งเรื่อง พระภิกษุสามเณรท่านใดต้องการเรื่องหนึ่ง คือพระภิกษุต้องการให้อาตมาไปสวดปาฏิโมกข์หรือพุทธศาสนิกชนที่ต้องการจะให้ตัวอาตมาช่วยในการทำทานบารมีเรื่องใดแล้ว ติดต่อมาได้ในรายการนี้อาตมา พร้อมที่จะไปช่วยหนึ่งพระภิกษุ ที่จะหาพระลงสวดพระปาฏิโมกข์ อาตมาก็พร้อมที่จะไปลงสวดพระปาฏิโมกข์ให้ สอง พระพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ต้องการให้อาตมาไปช่วยในการบุญบารมี ในการที่ทำทานบารมีเรื่องใดแล้ว ก็ติดต่ออาตมาได้อาตมาพร้อมที่จะไปช่วยทำทานบารมีในเรื่องนั้นให้สำเร็จ มุ่งหมายของปรารถนาของพุทธศาสนิกชน และ การที่อาตมาบวชเป็นสมณเพศนั้น ได้ทำทานบารมี ในเรื่องนี้ก็ถือว่า อาตมาสะสมบารมีนาในภายภาคหน้า ในภายภาคภพนี้เพื่อไปใช้ในภายภาคภพหน้าได้ อาตมาพูดถึงในเรื่องบุญบารมีที่เคยประสบมาหนึ่งเรื่อง การที่เราคนเราจะทำสำเร็จภาคเพียรได้ ก็ต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอิทธิบาท 4ของพระพุทธองค์ประกอบด้วยบุญบารมีที่เราเคยสะสมมากับบุญบารมีที่เรากำลังสะสมต่อไปในอนาคตอาตมาวันนี้ มาที่โรงเรียนวัดทุ่งกลางเพื่อมามอบทุนการศึกษาให้โรงเรียนให้นักเรียน ที่ประพฤติ1สอบได้ที่1ที่2ที่3อาตมาทำเช่นนี้มาตั้งแต่ บวชมา3 พรรษาอาตมาเริ่มทำ ตั้งแต่ปี54 55 56 57 ปีนี้ ผลของการอาตมาที่อาตมาได้มาทำทานบารมีในเรื่องสติปัญญา ก็คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้อาตมาสวดพระปาฏิโมกข์ได้ บทสวดที่อาตมาได้เพียรในการศึกษาในการสวดมา มีบทสวดหนึ่งที่อาตมาได้ท่องจนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อวันที่ 17 เมษาที่ผ่านมานั้น อาตมาได้รับกิจนิมนต์ในการที่จะมาเจริญพุทธมนต์ในการสวด เพื่อทำให้สุขภาพโยมดีขึ้น อาตมา ก็ได้มาสวดที่วัดทุ่งกลาง ญาติโยมคนหนึ่ง ลูกของญาติโยมคนนี้ แกเกิดอุบัติเหตุ มอไซค์ทับ หน้าอกจนกระเพาะปัสสาวะ แตก อาตมาก็ได้มาสวดและแม่ของโยม ก็ได้ถูกไม้จิ้มเข้าไปในขาที่อาตมามาสวดนิมนต์อาตมามาสวดเพราะไม้จิ้มไปในขาโยมแม่ของ โยมคนนี้ เสร็จแล้วปุ๊บอาตมาก็มาเจริญพุทธมนต์บทที่อาตมามาเจริญพุทธมนต์นั้นก็เป็นบท12ตำนานในหนังสือมนต์พิธี และอาตมาก็สวดอาการวัตตะ สูตรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับพุทธศาสนิกชนท่านนี้จนพุทธศาสนิกชนท่านนี้ลูกของพุทธศาสนิกชนท่านนี้ก็เจริญขึ้นดีขึ้นและแม่ของพุทธศาสนิกชนท่านนี้ก็ดีขึ้น เจริญพุทธมนต์จะเป็นสิริมงคลกับตัวเองหนึ่งและเป็นสิริมงคลกับผู้ที่รับฟังหนึ่งแม้กระทั่งในสิ่งที่ปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่จริงอาตมาไม่ทราบ แต่อยากขอให้โยมตั้งใจในเรื่องสวดมนต์เจริญภาวนาจะได้สิ่งที่โยมปรารถนาทุกประการ อาตมาขอกล่าวในเรื่องบาปบุญคุณโทษอาตมาขอพูดถึงในบาปบุญคุณโทษที่อาตมาเคยได้เพียรมาได้เจอมาจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วนั้นในคุณของบุญและบาป บาปหนึ่ง การเพียรหนึ่งการตั้งใจทำในสิ่งที่บุญปริยาวัตถุประกอบด้วยจิต3อย่างกาย3อย่างวจี4อย่าง จิตเราดีกายเราดีวจีดีเรียกบุญกิริยาวัตถุ10อันนั้นก็จะเป็นความดี ที่ประกอบครบองค์ประกอบหมด แต่บาปบุญคุณโทษที่อาตมาเคยได้เพียรมากับตัวเองได้เคยเจอมานั้น มีคนหลายรูปแบบที่ต้องการในเรื่องหนึ่ง เวลาตั้งการแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็จะคือสัจจะบารมีไม่มีกับบุคคลใด บุคคลนั้นก็หนึ่งหามีความเจริญไม่ เพราะทุกคนทุกวันนี้สัจจะบารมีมีส่วน สัจจะบารมีของคนเรานั้น จะดี มันต้องมีหนึ่งเรื่องหนึ่ง มันต้องมีในการที่เราบำเพ็ญเพียรมาในเรื่องของทุกอย่างในโลกนี้คนทำอะไรเดี๋ยวนี้ต้องมีสัจจะ เวลาจะมอบสิ่งใดหรือให้ใครหรือสิ่งใดนั้นก็เหมือนกับว่าเรารอ เราบอกให้เขาแล้วแล้วเราไม่ให้คนที่รอ ก็รอด้วยความที่หมดกำลังใจ เสียใจเหมือนกับว่าเรามีบุตรเราบอกบุตร ว่า พรุ่งนี้ จะให้อย่างนั้นบุตรก็รอตั้งแต่คืนนี้จนถึงพรุ่งนี้ ส่วนลูกที่รอความหวังที่พ่อให้ไว้ลูกก็ผิดหวังพอผิดหวังแล้วลูกก็มีการน้อยใจ อาจจะไปทำอะไรที่พ่ออาจจะไม่คิดไม่ถึงก็ได้ในการที่ลูกไปติดยาเสพติดหรือไปกินเหล้าเมาสุรา อาจจะเป็นผลเพราะทำให้ลูกแต่ความรู้สึกพ่อพ่อรักลูกทุกคน พ่อแม่รักลูกทุกคนไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นหรอกแต่บางครั้งในสิ่งที่ ทำให้ลูกไม่ได้นั้น ลูกคิดเอง ลูกคิดว่าพ่อไม่รัก ลูกก็เลยไปกินเหล้าเมาสุราติดยาเสพติด นะบางที เราต้องดูเหตุผลด้วยว่าการที่พ่อไม่ให้เราเรื่องอะไร ยกตัวอย่างอาตมาที่เจอมากับตัวเองนี้ก็คือคนหนึ่งที่บอกว่าจะมาบวชให้อาตมา เวลาอาตมาไปรักษาให้แล้วพออาตมารักษาให้จนดีขึ้น และก็ไม่บวชให้ วันหนึ่งอาตมาเดินทางไป รักษาคนต่างจังหวัดอีก ที่อาตมาไปรักษาก็คือไปอนุเคราะห์อาตมาไม่ได้หนึ่งไม่ได้ไปหวังลาภสักการะใดๆจากการที่อาตมาไปรักษาสองคนที่อาตมามาให้อาตมารักษาก็มาหาอาตมาเอง นะ เสร็จแล้วไม่ได้บวชให้อาตมา คืออาตมาไม่ต้องการให้บวชอาตมาหรอกอาตมาบอกว่าถ้าอยากจะบวชเดี๋ยวเครื่องบวชทุกอย่างอาตมาจะหาให้ เสร็จแล้วแกเดินดีขึ้นแกหายจะเป็นอัมพฤกษ์วันหนึ่งแกก็ล้มเป็นถึงอัมพาต เพราะว่าแก ไม่รู้กรรมเก่าแกอยู่เรื่องอย่างใดเพราะว่าวันนั้นน่ะอาตมาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มีโยมมาเล่าให้อาตมาฟังว่าน้องชายแก โดนใครไม่ทราบ ทำให้ล้มตอนที่อยู่ในสวน หลังจากนั้นมาแกก็ลุกไม่ได้ ก็เลยเป็นอัมพาตอยู่ทุกวันนี้ อาตมาขอแสดงความเสียใจ ส่วนเรื่องบุญ ถ้าบุญประกอบด้วยหนึ่งถ้าเราไม่พร้อมในการทำทานบารมีถ้าเราพร้อมในการทำทานบารมีแล้วนั้นจะประกอบด้วยโภคทรัพย์ในภายภาคหน้าในภพหน้าถ้าเราไม่พร้อมในการที่เราจะสละทรัพย์ในการทำทานบารมีเราเพียงแต่บอกต่อกับบุคคลให้มาช่วยกันทำทานบารมีก็จะเจริญรุ่งเรืองในเรื่องบริวารทรัพย์ อาตมา คืออยากจะช่วยหนึ่งเรื่องในเรื่องหนึ่ง เพราะอาตมาในช่วยการศึกษาแล้ว ตอนนี้อาตมามีความคิดอยากจะช่วยในการที่สร้างช่วยพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของอาจารย์ของอาตมาเองเนี่ยสร้างโรงพยาบาล 84 พรรษามหาราช เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2556 องค์พระเทพรัตนราชสุดาได้ไปวางศิลาฤกษ์ณ คลองสามวาตะวันออก เขตคลองสามวา จังหวัดกรุงเทพ โรงพยาบาลแห่งนี้สร้างมีเตียงทั้งหมด 200 เตียงเพื่อรับคนป่วยจากทุกสารพัดทิศและ คันนายาว คลองสามวา มินบุรี สายไหมมารักษา ก็จึงขอเชิญชวนให้ทุกท่าน มาร่วมกันในการสร้างโรงพยาบาลที่อาตมา ที่อาจารย์ของพระอุปัชฌาย์ของอาตมาได้กำลังสร้างอยู่นี้ อานิสงส์ใดๆที่มาจากการสร้างโรงพยาบาลนั้น ก็เหมือนเราช่วยคนป่วย ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอานิสงส์นั้นก็จะกลับคืนมาในการที่เรามาสร้างโรงพยาบาล ก็ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็จะเป็นทานบารมีอย่างหนึ่งในการที่จะสะสมบุญบารมีของเราในภายภพต่อไปในภายภาคหน้า ถ้ารู้จักในการที่จะ บำเพ็ญเพียรบารมีในเรื่องใดแล้วในการทำทานบารมีในเรื่องหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น คือหนึ่งถ้าโยมบริวารไม่ดีก็ร่วมสร้างพระโมคคัลลาพระสารีบุตร ถ้าสุขภาพไม่ดีก็ร่วมสร้างโรงพยาบาล บริจาคทานบารมีในการโรงพยาบาล ลงบริจาคเลือดโลหิตของตัวเองเพื่อพุทธศาสนิกชนทั่วไป ถ้าโยมอยากได้มีโภคทรัพย์ในภายภาคหน้า มหาศาลโยมก็บริจาคทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่ ถ้าโยมอยากมีบริวารในทางที่ดีต่อไปในภายภาคหน้า โยมก็บอก กับพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่เป็นญาติสนิทมิตรสหาย ให้ร่วมกับทำทานบารมีในครั้งนี้อาตมาขอให้บุญใดๆที่โยมได้สร้างมาจงประสบความสำเร็จโดยเร็ววันนี้ด้วยเทอญ